สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาขุดดินนะคะ ขุดดินทำอะไรนั่นก็คือทำคลองไส้ไก่นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำโคกหนองนาแบบมินิมอลมินิใจในสวนน้อยๆของเรานะคะ อันดับแรกเราก็ขุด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 นะคะขุดลงไปประมาณสัก น่าจะประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบเซนติเมตรนะความกว้างก็อยู่ประมาณ ห้าสิบเซน กว่าๆเห็นจะได้นะคะ แล้วเราก็สั่งผ้าปูบ่อพลาสติกมานะคะ อันนี้สั่งในออนไลน์นะคะ ก็ประมาณ เก้าร้อย บาทนะ สั่งมา สิบ เมตร ปูลงไปนะคะ ให้เต็มพื้นที่บ่อจริงๆมันใหญ่มากนะคะ เราก็ตัดออกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าความยาวมันไม่สุดนะคะ เราก็เลยต้องถมบ่อคืนมานิดนึงนะคะ มันแค่ สิบ เมตร ก็เอาน้ำใส่นะคะ แล้วเราก็ปรับขอบบ่อให้มันสวยงามนะคะ เอาเอ่อทำดินทำเป็นพักนะคะ เราก็เอาดินทับอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นี่ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เอาต้นไม้บนหญ้าบนผักมาปลูกนะคะ อันนี้ปลูกอยู่แล้วก็อย่างมีต้นกล้วยนี่ก็มีอยู่แล้วนะคะ เราก็ทำสะพานแบบง่ายๆนะคะ สะพานเราก็ทำเองอันนี้สองสะพาน แล้วก็ทำคางต้นถั่วไว้ด้วยนะคะ ปลูกถั่ว ก็ไม่รู้จะได้กินไหมก็รอชมนะคะนี่เอาปลามาเลี้ยงไว้นะมีกระบองเพชรมีพืชมีผัก